สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมก็จะพามายามปลาไหลครับ ยามปลาไหล ฝนตกน้ำขึ้นครับ วันนี้น้ำแห้งแล้วล่ะ <laughs> ลองมาใส่ไว้ 3 วัน คิดอยากปลาไหลครับ มันรุ่นอันแรกครับ อันแรก บานบ่ โอ้โห น้ำแห้ง ใส่ถิ่มไว้ 2 คืนแล้วครับ เป็นร่อง เป็นร่อง อยากกินปลาไหล ลองมาไปเบิ่งครับเนี่ย สิหมานบ่ หลุดพี่น้อง หลุด เป็นเงียบเงียบ โอ้ น้ำแห้งคักเติบตัวเนี่ย แรกเป็นจังไง มิดจีรีเลยตัวนี้ บ่เข้าเลย หยอคักแท้ มีปลาไหลขึ้นมาเลยว้า <laughs> เงียบเงียบเงียบ แรก โอ้ น้ำแห้งคักครับ ฝนตกมื้อหนึ่งน้ำท่วม วันนี้น้ำแห้ง เอา ปล่อยไว้ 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 บีบฝนไปแก้วบ่เนาะ นี่เนาะ รุ่นอันที่สองครับพี่น้อง รุ่นอันที่สองครับพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย น้ำแห้งครับ แห้ง น้ำแห้ง โอ้ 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 มาเด้อ มันมาเด้อ อยู่ไปกินบ่ มัน อ้าว มีตัวหนึ่งครับ มีแต้มหนึ่งแล้ว พัดแล้วครับ ได้พัดแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว ใส่สวยๆ <laughs> ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวออกก่อนครับ ตั้งไว้ดีก่อน สวยๆ ได้พัดแล้วครับ ได้พัดแล้ว เบิ่งกัน รอบเมียงเขาบ่ครับ รอบมีแต่ปลากระเดิด ปลากระเดิดเขาครับรอบ <laughs> ใส่ไว้เดียว กระเดิด ปลากระเดิด โอ้ย ฝั่งสั้นครับ ฝั่งสั้น หนึ่งแต้ม แล้วมาลุ้นต่อครับ อันที่สาม สุดท้าย ละ เก่าหม่องเดิมนะครับ โอ้โห น้ำแห้งลงหลาย กักไว้ 3 วัน พลาดไปแล้วอันหนึ่ง อันที่สาม ได้ตื่มกันได้แม่ พอได้ผัดแลงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พอได้ไปอยู่ไปกิน ฝนตก น้ำขึ้นเลยแห้งไวคักแบบเนี้ย ปึ๊บ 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 น้ำแห้ง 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 โอ้ย เดี๋ยวเอามองมาใส่ครับ ใส่มองดีอยู่ น้ำแห้งแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ น้ำ โอ้ อันหนึ่งอยู่ ใต้อุ้มไผ่ครับ อายุบ่มีคนมาหาปลา เจ้าบ่ลักไปก่อน โอ้ มันบานเด้อ ปลาไหลใหญ่ จื้อ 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 มา มา ลุ้น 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 พี่น้องลุ้นก่อน ลุ้นก่อน โอ้โห เงียบปิด เงียบเลย อันนี้บ่มีปลาไหล ปีที่แล้วก็ดักจนว่า <laughs> ดักจนเบิดแล้ว ไว้เยอะไว้ สองคืน สองมื้อ สองคืนจนเน่าหมด โอเค จานกับบาลัน <laughs> ไว้นี่ละ ไปอยู่เดี๋ยวผัดอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ดัก 3 วัน อันนี้เขาสุหลัง สุหลัง โอ้ย มีปลาไหล ว้า อึบ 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 ลุกแล้วได้ตัวหนึ่ง ผัดอิ่มอยู่ครับ <laughs> ผัดแลงอิ่มพอดีละ กินคนเดียว ตัวหนึ่งใส่สวยๆ น้ำบ่ได้ขึ้นเต็มที่ครับ ขึ้นไวแห้งไวเด้อนะ น้ำบ่ได้ขึ้นเต็มที่ ปึ๊บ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  แล้วแรง รูปเดียว สามอัน สามอันได้แต้มหนึ่งครับ ดีกว่าฟ้าวอยู่เนาะพี่น้อง พัดอิ่มพอดีแหละเนี่ย หนึ่งตัวหนึ่งแต้ม เมียบักหอยเชอรี่ครับ ใส่สวยอยู่ พัดอิ่มพอดีครับ ใส่สวยๆ เทเงี้ยออกกัน โอ้ คอใหญ่บอด จังได๋จังเสียวได้ ใส่ลอกกับบ้านเขา เพราะปานเพิ่นฮู้จักเด้ ใส่ลอกบ่เขาเลย พูดอ่ะ บอนยาบๆ อยู่ <laughs> ปลา บอนเสย คอใหญ่ ลอกกับบ่เขาครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งไอ้ลอกตัวนั้นต่ออยู่ครับ สิยับลงมาอีกว่าบัดนี้ ลอบตัวนี้ก็ได้ น้ำแห้งลงแล้ว ยับเยอะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อครับ ได้แต้มเดียว <laughs> แล้วแลงพอดีนะครับเนี่ย แล้วแลงพอดี พัดพัดพัด บ่ได้ถึงฤดูกาลเต็มที่แล้วครับเนาะ ถึงหน้านี้เดี๋ยวผมก็จะไปดักให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ปีที่แล้วเนี่ยทีละ 2 โล 3 โล น้ำมันแห้งหนีเบิดล่ะ ปีนี้ก็ต้องรอครับ รอน้ำขึ้น ไม้สะ เดี๋ยวลอบมาใส่กัน ลอบดีๆ มาใส่กับยามันเสียครับเนี่ย จานผมก็เสียไปแล้วหนึ่ง <laughs> แบกเอาไปเสยเนาะ เสียเลยครับ หนึ่งอ่ะ ชมบรรยากาศครับ บรรยากาศยามมื้อแลง อากาศยามมื้อแลง คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเด้อ โอ้ ปลาบ่อน สวัสดีครับผม